ในที่สุดเราก็สามารถที่จะลงนามซื้อขายไฟฟ้า SPP Hybrid ได้ หนึ่งแห่งแล้วคลองขลุงใช่ไหมครับเมื่อวันที่
ครับ ครับ
6 ก็ลงนามไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่งโรงครับที่คลองขลุง
ครับผมทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกำลังติดตามต่อไปนั่นก็คือว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยหมายความว่าบรรดา PPA ที่เรากำลังจะคว้ามาเนี่ยซึ่งมันอยู่ในมือประมาณสัก 80-90% แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น 100% ได้จะสามารถคว้า PPA ได้ถูกไหมเพราะว่ามันมีตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งSPP Hybrid รู้สึกว่า 4 โรงจัดการไปแล้ว 1 โรงถูกไหมฮะแล้วก็ยังมีตัวของ
ครับใช่ครับ
VSPP พอสมควรใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ผมขออนุญาตอย่างนี้ละกันผมขอถามเรื่องของความสำเร็จของตัวของ SPP Hybrid คลองขลุงหน่อยฮะว่าเป็นยังไงบ้างสามารถที่จะลงนามแล้วทุกอย่างการดำเนินงานต่างๆจะเป็นอย่างไรครับเชิญครับ
ครับ ก็เอาไล่เป็นเรื่องของการเซ็นสัญญาก่อนแล้วกันนะครับ SPP Hybrid ผม
ครับ
recap อีกทีหนึ่งก็คือว่าทบทวนให้ฟังก็คือว่าเรามี4โครงการนะครับกำลังการผลิตติดตั้งรวม93เมกะวัตต์ นะครับโดยโครงการที่เราเซ็นไปแล้วก็คืออยู่ที่คลองขลุงนะครับกำแพงเพชรอันนั้น20เมกะวัตต์เพราะฉะนั้นจะเหลืออีก3โครงการ73เมกะวัตต์อันนี้ยังอยู่ใน process ซึ่งก็คาดว่าเดี๋ยวก็จะทยอยตามออกมาในเร็วๆนี้นะครับในส่วนของเรื่องการเซ็นนะครับทีนี้กลับมาตัวที่เซ็นไปแล้วที่คลองขลุง20เมกะวัตต์ตัวนี้ครับจริงๆสัญญากับการไฟฟ้าภูมิภาคโทษทีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะมี 13.31 เมกะวัตต์แต่ว่าเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราติดตั้ง20นะครับแล้วก็เวลาเราพูดเนี่ยเราจะพูดติดตั้งเป็นหลักเพราะว่าเป้าเราคือ 1,000 เมกะวัตต์ที่เป็นกำลังการผลิตติดตั้งจะได้เข้าใจง่ายๆว่าวันนี้บริษัททำไปถึงไหนแล้วใกล้จะถึงเป้าแล้วหรือยังนะครับก็ที่คลองขลุงอันนี้20เมกะวัตต์แต่ว่าจริงๆในพื้นที่คลองขลุงเนี่ยเรามีโครงการ VSPP ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยได้รับการเซ็นสัญญาไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างเพราะฉะนั้นพอวันนี้เนี่ยพอมี SPP Hybrid เข้ามาอีก1โครงการนะครับผมเอากำลังการผลิตรวมๆแล้วกันจริงๆมันคือ20บวก 9.9 ก็กลมๆก็คือ30เมกะวัตต์ก็คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มก็คือเริ่มก่อสร้างไปแล้ว10เมกะวัตต์20ก็เดี๋ยวก็กำลังจะเริ่มภายในไตรมาสนี้นะครับเพราะฉะนั้น30เมกะวัตต์ก็จะเป็นอยู่ในช่วงของการพัฒนาเลยแล้วก็คาดว่าประมาณสักต้นปีหน้าก็จะเริ่มรับรู้รายได้ได้แล้วนะครับอันนี้คือในส่วน SPP Hybrid แล้วก็อีก3โครงการอย่างที่เรียนก็คือว่าจะทยอยมาแล้วก็น่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปีนี้เช่นกันนะครับส่วน VSPP เนี่ยก็มีอีก9โครงการนะครับคูณ 9.9 ก็ประมาณสัก90เมกะวัตต์นะครับ9โครงการคูณ10ก็ประมาณนี้ครับ90เมกะวัตต์อันนี้ก็อยู่ใน process ก็สัญญาก็คาดว่าน่าจะทยอยตามออกมาในปีนี้เช่นกันแล้วก็น่าจะเริ่มก่อสร้างได้ทั้งหมดครับ
อืม
เราลองดูภาพกันก็ณวันนี้เนี่ยก็ถือว่า ปีที่ผ่านมาเราต้องยอมรับนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการเหล่านี้เนี่ยมันควรจะเข้ามาบ้างในปีที่ผ่านมาแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาสู่ในปีนี้จากนี้ต่อไปมันจะเดินหน้าได้เร็วขนาดไหนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ PPA หรือว่า
ครับ
VSPP SPP หรือ VSPP ครับ
คำถามหมายถึงเรื่องของการเซ็นหรือการก่อสร้างครับอย่างการถ้าเรื่องการเซ็นเนี่ยผมเรียนว่ามันก็อยู่ใน process มันซึ่งเราเชื่อว่ามันไม่ช้าแล้วล่ะเพราะว่าพอมันมีโครงการหนึ่งออกมาแสดงว่ากระบวนการมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับทีนี้เรื่องการก่อสร้างเนี่ยอันนี้เราเตรียมพร้อมมาตั้งนานแล้วก็ตั้งแต่เรื่องเงินทุนนะครับนี่เตรียมพร้อมตั้งแต่เงิน IPO แล้วก็วงเงินที่เราคุยกับสถาบันการเงินไว้นะครับเพราะงั้นตอนนี้ก็ตัดไปว่าพร้อมเต็มที่เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการคุยเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเครื่องจักรเจรจาราคาต่อรองราคานี้ก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยกลับมาก็คือว่าจังหวะก็พอเหมาะพอดีครับก็คือว่าเงินบาทกลับมาแข็งตัวอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้อยู่ที่ประมาณ30บาทต่อดอลลาร์นะครับก็กลายเป็นช่วงจังหวะเราลงทุนก็ทำให้ลงทุนได้ในราคาที่ต้นทุนที่ต่ำลงเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือ 60% เนี่ยมันเป็นการสั่งซื้อจากต่างประเทศที่ต้องซื้อขายด้วยเงินดอลลาร์นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โชคดีช้ามาก็จริงก็อาจจะตรงนั้นก็อาจจะขลุกขลักนิดหน่อยแต่พอมาเลื่อนมาตรงนี้ได้ต้นทุนการก่อสร้างที่ถูกลงก็ถือว่าเป็นโชคดีครับ
อุ้ยเยอะเยอะไหมเยอะไหมคือค่าเงินบาทมันช่วยได้มั่งน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะอยากรู้จังเลยคือปกติแล้วเราดันเรามองการซื้อหรือเรทค่าเงินไว้เท่าไหร่
ก็ จริงๆถ้าพวกนี้เนื่องจากมันเป็นโครงการเก่าตั้งแต่ปี660อย่าง VSPP ก็ก่อนหน้านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณต้นทุนโครงการเราเนี่ยเราก็จะใช้ค่าเงินณวันนั้นเป็นเบสหลักนะครับซึ่งณวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก34บาท โดยประมาณ นะครับแต่วันนี้มันกลับมา30บาทแล้วถ้านั้นคิดเทียบง่ายๆก็คือว่าต้นทุนในส่วนที่ part ที่เป็นส่วนที่ต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศเนี่ยมันจะถูกลงโดยตัวมันเองประมาณสัก 10% ถูกไหมครับ 34มาเหลือ30ก็10กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือสิ่งที่ถูกลงนะครับยังไม่พูดถึงเรื่องของการซื้อเป็น
ครับ อืม ครับครับ
big lot แล้วต่อรองราคานั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เอานะฮะฉะนั้นนี่เราก็จะเห็นภาพแล้วว่าการเดินหน้าเรื่องของก่อสร้างเรื่องของPPA
อืม
ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นข่าวดีกันในเร็วๆนี้เพิ่มเติมมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นตัวของ
ครับ ครับครับ ครับ
SPP Hybrid แล้วก็จะเป็นตัวของ
ครับ
VSPP เองก็ตามถูกไหมครับ
ครับ ใช่ซึ่งอันนี้เราพูดถึงเฉพาะโครงการที่เราได้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับเรายังไม่ได้พูดถึงโครงการที่เราจะมีรัฐภาครัฐจะมีการเปิดประมูลใหม่ในปีนี้ด้วยนะครับ
ครับผมขออนุญาตถามแบบนี้ได้ไหมอย่างปีนี้เนี่ยมีโอกาสได้ครบตามเป้าหมายไหมฮะแบบ400เมกะวัตต์เป็น PPA เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าสูงครับสูงมาก นะครับเพราะอย่างตัว
อ๋อ
SP Hybrid เนี่ยพอมันออกมาหนึ่งตัวเนี่ยผมว่า process มันอยู่ในขั้นตอนของมันละคิดว่าไม่น่าติดปัญหาอะไรน่าจะได้มาทั้งหมดนะครับแล้วก็จริงๆทางหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกกพกปชก็มีเรื่องของการขยายระยะเวลาให้แล้วนะครับทีนี้ส่วนของ
ครับ
VSPP เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของก็ต้องมันเนื่องจากเป็นการเซ็นสัญญากันระหว่างเรากับทางการไฟฟ้าก็เดี๋ยวต้องดูกระบวนการนิดนึงว่ามันต้องใช้เวลาไหมนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าปีนี้ก็น่าจะออกมาเหมือนกันนะครับ
ครับผมเอาล่ะ
เพราะใช้เวลาการพูดคุยกันมาพอสมควรแล้วนะ
ครับคือถ้าเปรียบ ACE เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยผมถือว่าเป็นปีแห่งการ ลดต้นทุนแต่ก็มี COD เพิ่มขึ้นด้วยนะจากการที่เราไปซื้อโรงไฟฟ้าอะไรแต่ผมถือว่าเป็นปีแห่งการแบบว่าเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้แล้วก็ทำให้กำไรมันทำสถิติสูงสุดได้ต่อเนื่องไปในช่วงของไตรมาส
ครับ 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 ครับ
3ส่วนปีนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นปีแห่ง story แล้วเราจะมี PPA เข้ามาโดยตลอดถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็จะเดินหน้าตรงนี้ไปทีนี้ผมถาม
คือ
เชิญฮะ
ผมเรียนเสริมนิดนึงคือปีนี้มันจะมี3ส่วนนะครับก็คือว่า PPA อย่างที่คุณแสบเรียนก็คือว่าจะเพิ่มขึ้นมาแน่ๆนะครับจากสิทธิ์ที่เคยได้มันก็จะกลับมาเป็นรูป PPA ให้เห็นความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เริ่มการก่อสร้างนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของโครงการใหม่ๆที่จะเริ่มเปิดประมูลซึ่งถ้าโชคดีภาครัฐบอกว่าสามารถออก PPA ได้เลยมันก็จะเข้ามาเติมอีกนะครับอันที่3ก็คือว่ารายได้ในส่วนของโรงไฟฟ้าที่เดินเครื่องแล้วเนี่ยปีนี้มันจะมีโกรธเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเราจะมีรายได้จากโรงไฟฟ้า3โรงที่เราซื้อมาจากเอื้อวิทยาเนี่ยนะครับก็เริ่มรับรู้รายได้เต็มทั้ง3ตัวเนี่ยตั้งแต่ปลายปีเพราะฉะนั้นพอไตรมาส1เนี่ยจะเป็นการรับรู้เต็มไตรมาสแรกแล้วสำหรับ3โรงนี้แล้วก็เราก็จะมีโรงไฟฟ้ากระบี่ที่เราแจ้งข่าวไปแล้วว่าเรา COD ตั้งแต่เดือนธันวาเพราะฉะนั้นไตรมาส1อันนี้ก็จะเป็นการรับรู้รายได้เต็มไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบในส่วนของรายได้ระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆจะมี4โรงไฟฟ้าที่มีรายได้เข้ามาเติมเต็มทั้งปีที่มากกว่าปีที่แล้วนะครับ
โอ้เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะโกรธพอสมควรเหมือนกัน
อืม
ครับในเชิงรายได้ใช่ครับแล้วก็กำไรก็คาดว่าจะเป็นไปตามนั้นด้วย
ครับครับเอาล่ะทีนี้เนี่ยผมขอมาดูในส่วนของ PPA จบก่อนในส่วนของ
ครับ
นอกเหนือจากที่เรามองภาพไว้แล้วเนี่ย ตัวของ SPP ได้แล้วตัวของ VSPP โอเคแล้วมอง400เมกะวัตต์มีโอกาสแล้วในส่วนของโรงไฟฟ้าอื่นที่เราโอกาสที่จะคว้า PPA เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับก็มีอยู่เยอะเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนและก็ขยะอธิบายให้ผมฟังนิดนึงว่าเป็นยังไงโอกาสของเรามันขนาดไหนอย่างไรครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมขอแก้ตัวเลขคุณแสบนิดนึงนะครับก็คือว่าเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่า PPA ที่มีทั้งหมดถ้าปีนี้เซ็นหมดเนี่ยมันจะได้รวมทั้งหมด450ไม่ใช่400 นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใช่
อ๋อ 450ครับ 400กว่าครับขอไป
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราจะไปเป้า1,000เนี่ยวันนี้เราขาดประมาณ550นะครับก็จะกลับมาตอบว่าได้550ปีนี้มันจะมีเข้ามาเติมไหมนะครับก็จะมีที่เราทราบกันดีว่าภาครัฐน่าจะเปิดตัวโรงไฟฟ้าชุมชนประมาณเดือนกุมภาที่ว่ารายละเอียดจะออกมานะครับอันนั้นก็คือเป็นโครงการนำร่อง150เมกะวัตต์นะครับชีวมวลชีวภาพรวมอย่างละครึ่งนะครับอีกอันนึงที่น่าจะออกมาเร็วเช่นกันก็คือตัวโรงไฟฟ้าขยะนะครับอันนี้หมายถึงว่าขยะชุมชนนะครับก็คือขยะตามบ้านเรือนเนี่ยนะครับก็อีก400เมกะวัตต์เพราะฉะนั้น2ตัวรวมกัน550เมกะวัตต์เราก็เชื่อว่าเราน่าจะได้ มีส่วนในการร่วมในการพัฒนาเนี่ย ในสัดส่วนที่มีนัยสำคัญพอสมควรนะครับอันนี้คือเฉพาะส่วนที่เป็นการเปิดประมูลโครงการที่เรียกว่าโครงการ Greenfield นะครับพัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับส่วนโครงการที่คุณแสบพูดเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของการ M&A เหมือนกรณีที่เราไปซื้อของเอื้อวิทยามาอันนี้ก็ยังอยู่ใน process เยอะแยะเลยนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาในการดูให้ละเอียดนิดนึงต้องรอบคอบครับ
ครับครับ
เพราะหลายอันเราก็ต้องดูว่าซื้อมาแล้วมันปรับอย่างที่เคยเรียนย้ำหลายครั้งว่าเราต้องดูว่าซื้อมาแล้วเราปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ไหมนะครับแล้วมันคุ้มกับเงินที่เราต้องลงเพิ่มไหม return เป็นอย่างไรนะครับ
ครับครับขอถามย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเคยถามแล้วแหละนะแต่เผื่อใครที่เพิ่งมาดูตอนนี้นั่นก็คือว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรามีจุดแข็ง ในการที่จะไปคว้า PPA มาเยอะแยะโดยเฉพาะจากการประมูลจากการ Greenfield เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าชุมชนหรือโรงไฟฟ้าขยะครับ
ครับก็โรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยนะครับคือรอบนี้เนี่ยก็โอเคเป็นการเริ่มเสนอราคาถูกไหมครับจากเดิมที่เราบอกว่าไม่ได้เป็นการแข่งขันเรื่องราคาวันนี้เป็นการเสนอราคาแข่งขันแทนก็คือว่าดูว่าราคาใครเสนอว่าต้นทุน ถูกสุดราคาค่าผลิตไฟฟ้าถูกสุดพูดง่ายๆนะครับซึ่งอันนี้ยิ่งเข้าทางเราเพราะผมยกตัวอย่าง SPP Hybrid คราวที่แล้วที่ประมูลที่เราได้มา4โครงการเนี่ยนะครับจากจำนวนที่เขา คนที่ได้รับทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิด14โครงการมั้งครับนะครับแล้วถ้าคิดเป็นเมกะวัตต์เรา93เนี่ยจากจำนวนทั้งหมดที่เขาประกาศเปิดประมูลก็300นะครับนั่นแสดงว่าเราได้เกิน1ใน 3 1ใน4ถูกไหมฮะ1ในประมาณ1 ใน4
ครับ
1ใน3นะครับก็อันนั้นก็เป็นตัวพิสูจน์ว่าอันนั้นก็เป็นการแข่งขันราคานะครับอันนั้นก็คือเราเป็นตัวพิสูจน์ว่าถ้าแข่งขันราคาเนี่ยเรามีโอกาสชนะสูงมากทีนี้ก็จะกลับมาถามว่าแล้วไอ้ราคาที่เราแข่งขันได้เนี่ยมันเอามาแล้วมันเดี๋ยวมันกลายเป็นทุกขลาภหรือเปล่าไปขาดทุนในอนาคตก็ต้องเรียนว่าที่เราทำราคาได้แบบนั้นเพราะเรามีความได้เปรียบนะครับได้เปรียบหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่เรียนว่าเรามีประสบการณ์ในการทำนะครับอย่างที่คุณแสบพูดมาตลอดว่าเราบริหารต้นทุนให้ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ต้นทุนที่ต่ำเนี่ยมันจะทำให้แข่งขันกับคนอื่นได้นะครับแล้วเรายังมีกำไรนะครับการที่เรามีโรงไฟฟ้าเยอะๆนะครับการที่เราจะขึ้นโครงการเยอะๆเราสามารถมีอำนาจในการต่อรองไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์นะครับให้ได้ราคาถูกสุดนะครับต้นทุนทางการเงินวันนี้ถ้าเทียบกับกลุ่มที่ทำชีวมวลด้วยกันผมเชื่อว่าเราเนี่ยแทบจะถูกสุดในกลุ่มคู่แข่งแล้วนะครับต้นทุนการเงินหมายถึงว่าดอกเบี้ยนะครับที่เราได้รับจากสินเชื่อจากสถาบันการเงินนะครับเพราะว่าเราได้พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าโรงไฟฟ้าเราเนี่ยมันสามารถเดินได้แล้วก็สามารถ พูดง่ายๆ service หนี้เขาได้แน่นอนคุณไม่ต้องห่วงเรื่องความเสี่ยงจริงๆความเสี่ยงมันแทบจะเหมือนกับโรงไฟฟ้าแก๊สธรรมชาติเลยที่แก๊สส่งมาตามท่อนะครับก็อันถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีโน้ตฮาวต่างๆที่เรามีนะครับไม่ว่าเรื่องของการคัดสรรเครื่องจักรการออกแบบโรงไฟฟ้าการเดินเครื่องจักรอันนี้เราเชื่อว่าเราแข่งขันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนี้เป็นจุดตายเลยก็คือเรื่องของการหาวัตถุดิบเพราะทุกคนรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นชีวมวลชีวภาพเนี่ยเชื้อเพลิงหรือ feedstock เนี่ยเป็นของตายไม่ใช่ของตายหมายถึงว่าเป็นจุดตายสำหรับ ผู้ประกอบการที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเพราะถึงเวลาอาจจะหาซื้อไม่ได้หรือซื้อแล้ว control ราคาไม่ได้แต่ของเราเนี่ยเราเตรียมพร้อมในเรื่องนี้นะครับเรามีแหล่งรับซื้อเรารู้ว่าควรจะใช้อะไรเมื่อไหร่ยังไงนะครับแล้วก็เราก็ยังมีในเชิงของกลุ่มที่เป็นผู้ถือหุ้นเราเองก็สามารถ provide feedstock ให้ส่วนหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ safety stock นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของเราในเรื่อง feedstock เนี่ยจะมีต่ำมากนะครับแล้วก็พอกลับมาพอเป็นเรื่องของโรงไฟฟ้าชุมชนแน่นอนมันต้องพิสูจน์กันด้วยว่าการที่คุณไปอยู่ชุมชนแล้วคุณสร้างประโยชน์ให้ชุมชนจริงหรือเปล่าเพราะนี่เป็นหัวใจหลักของโรงไฟฟ้าชุมชนเลยเราเนี่ยเราสามารถพาชุมชนไปดูโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่แล้ว10กว่าแห่งวันนี้ทั่วประเทศเนี่ยคุณสามารถไปพูดคุยกับชุมชนได้เลยว่าเขาได้รับประโยชน์จากโรงไฟฟ้าไหมเราไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาไหมนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวชี้วัดชี้เป็นชี้ตายเหมือนกันว่าถ้าคุณไม่เคยทำโรงไฟฟ้าชุมชนที่แท้จริงเนี่ยคุณไปบอกชุมชนชุมชนจะอาจจะไม่เชื่อและไม่เอากับคุณถูกไหมแต่อย่างเราเนี่ยเราทำได้
ครับ
พอมาเป็นโรงไฟฟ้าขยะก็อารมณ์คล้ายๆกันซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันมีเรื่องของปัญหากองขยะส่งกลิ่นเหม็นส่งปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้เราต้องพิสูจน์ให้ชุมชนเห็นว่าการที่เปลี่ยนจากกองขยะแล้วมาเป็นโรงไฟฟ้าเนี่ยมันได้การแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมให้คุณนะครับเพราะฉะนั้น คุณก็สามารถไปตรวจสอบได้ว่าจากโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่แล้วที่ขอนแก่นหรือที่กระบี่เนี่ยมันสร้างปัญหาให้ชุมชนหรือเราเข้าไปแก้ปัญหาให้จริงๆไหมนะครับอันนี้เรามีของจริงให้ดูหมดเพราะฉะนั้นเราเลยเชื่อมั่นว่าไอ้ทั้งโรงไฟฟ้าชุมชนแล้วก็โรงไฟฟ้าขยะที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีโอกาสมากเลยครับที่จะได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ
ครับจากสถานการณ์ณขณะนี้ผมเอาโลกมาเกี่ยวพันด้วยแล้วกันนะ
ครับ
จากที่คุณโจไบเดนเขาเข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาก็ประกาศ Green Energy มามันก็จะเป็นอนาคตอยู่แล้วแหละผมก็เคยคุยกับคุณธนชัยคุณธนชัยก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าตรงนี้มันเป็นอนาคต เรามองภาพอนาคตของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลเป็นยังไงบ้างครับอย่างในไทยเองนี่ยังต้องการอีกหลายเมกะวัตต์ถูกไหมสักเท่าไหร่หรือยังไง
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นยังไงฮะ
คื
ช่วยว่าให้หน่อยครับ
อผมเรียนอย่างที่เมื่อสักครู่คุณแสบพูดถึงทาง ว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับที่พูดถึงว่า target เขาถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกปี 2050 เนี่ยจะต้องเป็น Green Energy ทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นทิศทางที่เรารู้อยู่แล้วที่เคยคุยกันมาเยอะว่าโลกมันไปแบบนี้แต่วันนี้ไอ้เป้าหมายของแต่ละประเทศเนี่ยมันกลับมาเร็วขึ้นหลายประเทศกำหนดกันที่ 2030 หลายประเทศกำหนดกันที่ 2040 2050 มันเร็วขึ้นจากเดิมที่เราคิดว่าต้องมันใช้เวลาจากนี้ไปอีก 30-40 ปีมันไม่ใช่ละนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางทุกคนชัดเจนว่าไปพลังงานสะอาดทีนี้ก็กลับมาว่าแล้วเมืองไทยพลังงานสะอาดควรจะเป็นอะไรนะครับมันก็จริงๆถ้าเอากันในเชิงเทคนิคจริงๆเขาบอกว่าพวกโซล่านะครับก็คือแดดหรือไม่ก็ wind ที่เป็นลมเนี่ยจริงๆวันนี้ต้นทุนมันถือว่าถูกสุดละแต่มันมีจุดด้อยของมันก็คือความไม่แน่นอนนะครับแล้วก็มันไม่สามารถจ่ายไฟให้ได้24ชั่วโมงได้นะครับกลางคืนโซล่าทำไม่ได้ wind ถ้าช่วงไม่มีลมก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่จะมาเติมเต็มมันก็คือต้องเป็นแบตเตอรี่ถูกไหมครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอนาคตอีกว่าถ้าวันหนึ่งแบตเตอรี่มันสามารถทำได้ต้นทุนที่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะควบคู่กันมีทั้งโซล่า wind และแบตเตอรี่นะครับแต่วันนี้ถ้าเราบอกว่าแบตเตอรี่มันอาจจะยังไม่ใช่คำตอบนะครับมันก็ต้องมีพลังงานอื่นที่มาเป็น base load เข้ามาเสริมไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติที่ถือว่าสะอาดสุดแล้วเพราะว่าวันนี้ถ่านหินผมเชื่อว่าทุกคนก็แทบจะปิดประตูแล้วนะครับหลายประเทศก็บอกไม่เอาถ่านหินนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยครับ
ครับ
ที่เหลือก็จะเหลือนิวเคลียร์นะครับนิวเคลียร์วันนี้ก็หลายประเทศก็เริ่มออกมาหรืออย่างอเมริกาเองก็จะมาพูดถึงนิวเคลียร์ที่ไซส์มันเล็กลงนะครับเพื่อลดระยะเวลาการก่อสร้างและลดความเสี่ยงอะไรพวกนั้นก็อันนี้ก็ยังเป็น question mark อยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมในอเมริกาหรือแม้ในกระทั่งประเทศไทยเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เหลือสำหรับประเทศไทยซึ่งมันเหมาะก็คือเรื่องชีวมวลนะครับวันนี้เนี่ยชีวมวลจริงๆเราได้รับการติดต่อจากจริงๆต้องเรียกว่าหน่วยงานระดับนานาชาติเลยระดับโลกเนี่ยติดต่อถามเราเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาเนี่ยจะมาช่วยเรายังไงเพื่อให้ลดปัญหาเรื่อง PM 2.5 นะครับ เราก็บอกว่าวันนี้เนี่ยจริงๆตัวเราเองเราช่วย PM 2.5 อยู่แล้วเพราะเราเอาของที่เหลือการเกษตรเนี่ยถ้าบอกกันตรงๆก็คือว่าของเหลือวันนี้มันสามารถสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลได้ประมาณ 10,000 เมกะวัตต์ นะครับไอ้ของเหลือเนี่ยแต่วันนี้ เกษตรกรไม่มีที่ไปนะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยมันเกิดจากต้นทุนการเก็บเกี่ยวต้นทุนการขนส่งมายังโรงไฟฟ้าที่มันแพงเกินไปนะครับตัวนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าเขาก็เลยเหมือนกับจำเป็นความจำเป็นก็บีบบังคับให้เขาต้องเผา และเผาแล้วมันก็กลายเป็น PM 2.5 นะครับทีนี้ไอ้หน่วยงานที่ผมเล่าให้ฟังว่าระดับสากลเนี่ยมาถามเราเนี่ยเราก็บอกว่าสำหรับเราเองเนี่ย เราซื้อเต็มที่แล้วเราก็ผลิตอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทุกท่านทราบว่าเราเป็นสัญญาแบบ non firm 8 เมกะวัตต์เนี่ยนะครับแต่ทุกครั้งเราขายเนี่ยเราขายแบบ firm คือขาย 8 เมกะวัตต์24 ชั่วโมง 365 วันหักวัน maintenance สัก 10 วันนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้เต็มที่ที่มันจะใช้ได้แล้วถามว่าถ้าอยากจะช่วยเรื่อง PM 2.5 จริงๆวันนี้มันต้องส่งเสริมให้เกิดโรงไฟฟ้าชีวมวลเพื่อเอาไอ้ของเหลืออีกเมกะวัตต์อีก 10,000 เมกะวัตต์เนี่ยมาใช้ให้ได้นะครับถ้าเรามองในภาพแบบนี้ผมเชื่อว่าอนาคตเมืองไทยแน่นอนมันต้องไปแบบนั้นนะครับแล้วจริงๆถามว่าที่เราบอกมีของ 10,000 เมกะวัตต์เนี่ยวันนี้เรากำลังพูดถึงของเหลือการเกษตรแต่อนาคตถ้าเราทำให้มันเป็น field crop นะครับหมายถึงว่า field crop อธิบายท่านผู้ฟังนิดนึงก็คือว่าการปลูกพืชเพื่อมาใช้เป็นเชื้อเพลิงโดยตรงไม่ใช่เป็นของเหลือจากของเดิมเราบอกว่าปลูกอ้อยแล้วเหลือใบอ้อยเอาอ้อยมาแต่ตัวอ้อยก็ยังไปทำน้ำตาลเป็นหลักนะครับวันนี้มันเป็นการปลูกแล้วเอาพืชทั้งหมดมาเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย นั่นแสดงว่าพื้นที่เดียวกันเนี่ยมันจะสามารถสร้างเชื้อเพลิงได้มากกว่าการเป็นของเหลือถูกไหมครับวันนี้เราพูดถึงว่าขนาดเป็นของเหลือยังทำได้1 เมกะวัตต์ถ้าเราปลูกจริงจังเพื่อมันเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยแน่นอนมันต้องทำได้มากกว่านั้นนะครับวันนี้เนี่ยแผน PDP ยังมีในเรื่องของชีวมวลชีวภาพเนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดมันอยู่ประมาณสัก 5,000 เมกะวัตต์ที่ไปข้างหน้าอีกประมาณสัก20 ปีนะครับแต่อนาคตเราตอบไม่ได้หรอกว่าวันข้างหน้าถ้าเราบอกว่า เมืองไทยการผลิตอาหารที่มันเป็นพืชเพื่อการบริโภคเนี่ยแล้วสุดท้ายภาครัฐต้องมาเหมือนกับต้องมาอุดหนุนถูกไหมครับเพราะว่าราคามันขึ้นลงกลายเป็นว่าคนต่างประเทศเนี่ยได้ประโยชน์เพราะว่าซื้อผลิตผลการเกษตรไทยเราซื้อข้าวเราซื้อน้ำตาลเราไปบริโภคเนี่ยได้ราคาถูกเพราะเราต้องขายตามราคาตลาดนะครับในขณะเดียวกันภาครัฐต้องมาสนับสนุนเกษตรกร
ครับ ครับ
มองคล้ายๆมันเหมือนกับภาครัฐก็มาอุดหนุนเพื่อให้ต่างชาติได้บริโภคของถูกถูกไหมฮะเพราะคนไทยก็ยังต้องบริโภคเกษตรของเกษตรกรในราคาที่อยู่ในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอนาคตเราเปลี่ยนภาพว่าภาครัฐไม่อยากจะไม่อยากครับยังไงภาครัฐก็มีหน้าที่ต้องช่วยอุดหนุนเกษตรกรเพียงแต่ว่าถ้าจะลดภาระในการต้องมาอุดหนุนเนี่ยแล้วบอกเกษตรกรมาปลูกพืชพลังงานเหมือนกับนโยบายโรงไฟฟ้าชุมชนที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ ทุกคนมาปลูกมากขึ้นลดการผลิตพวกพืชที่มันเป็นพืชเพื่อการบริโภคเพราะว่าไม่งั้นมันเกินตลาดและราคามันก็ไม่ดีนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าทิศทางปริมาณโรงไฟฟ้าชีวมวลมันอาจจะมากขึ้นกว่าตามแผนที่ดีกำหนดไว้อนาคตเราอาจจะเห็นการแก้ไขแผนแล้วมีตัวเลขที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาตอบคำถามคุณแสบผมก็เชื่อว่าทิศทางเมืองไทยยังไงก็ยังเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลเป็นหลักอยู่จนกว่ามันจะเห็นเรื่องแบตเตอรี่มันเป็นรูปเป็นร่างในราคาที่แข่งขันได้นะครับ
อ่าครับ
ค่ะนะคะ ถามคุณธนชัยนะคะว่าในปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่โรงไฟฟ้าของเราจะทำได้ตามเป้า1,000 เมกเลยไหมคะ
โอ้ยังสิครับเพราะว่าจริงๆเป้า1,000 เมกเรากำหนดไว้ปี
67ป่ะ
2564
67
ไอ้2เดือน2567โทษทีครับปี
ค่ะ
ครับ
64ใช่ใช่ครับยังไม่เร็วขนาดนั้นครับนะครับ
ค่ะนะคะแล้วก็มีคำถามนะคะว่าเอ๊ะมีแผนจะเข้าเซ็ต50เนี่ยปีไหนครับ คุณธาริน
จริงๆเดิมทีเราเนี่ยเราตั้งใจอยากจะเข้าเซ็ต50นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้ตอนเข้าตลาดใหม่ๆเนี่ยเราก็ไปจ่ออยู่ประมาณสักอันดับที่60ประมาณนี้นะครับแต่ก็ด้วยความที่หลังๆเนี่ยก็ต้องถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับตลาดหุ้นเมืองไทยเรามีหุ้นตัวใหญ่ๆเข้ากลับเข้ามา list ในหลายหลายตัวมากนะครับคือหลังจากเราเนี่ยตอนเราก็หลังจากนั้นก็จะมีหลายตัวเลยครับมีทั้งเดี๋ยวนะอ๋ออันนั้นเขาที่หลังเราถูกไหมครับมีกลุ่มเซ็นทรัลมีกลุ่ม Asset World มีอะไรแล้วหลังนั้นก็มี SCG Packaging หลายตัวที่เป็นตัวใหญ่หมดนะครับซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป้าหมายเซ็ต50เราก็ยังทำอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเราพอบอกมีคนอื่นมามันเหมือนกับเข้ามาแทรกเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วเราจะหมดความหวังไม่ใช่เราก็ยังตั้งเป้าอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องขยายกิจการของเรานะครับเพื่อให้ Market Cap ใหญ่ขึ้นเพื่อเข้าในเซ็ต50ให้ได้ที่สุดนะครับเป้ายังมีอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะนะคะปีนี้คาดว่าจะ COD เพิ่มกี่เมกะวัตต์ครับแล้วก็ มีแผนที่จะลงทุนในพลังงานทางเลือกอื่นๆอีกไหม
COD เพิ่มเนี่ยเมื่อสักครู่เล่าไปแล้วว่าของที่ซื้อจากเอื้อวิทยานั้นเดินเครื่องไปหมดแล้วนะครับตัวโรงไฟฟ้าขยะก็
ค่ะ
COD ไปเมื่อเดือนธันวานะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าพูดถึงโรงไฟฟ้าที่เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับแล้วอาจมีโอกาสที่ COD ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัว VSPP ที่คลองขลุงเพราะอันนี้เริ่มก่อสร้างไปแล้วนะครับส่วน SPP Hybrid เพิ่งเริ่มก่อสร้างน่าจะเริ่มก่อสร้างได้ภายในไตรมาสหนึ่งนี้อันนี้ SPP Hybrid ที่คลองขลุงนะครับเพราะว่า2โครงการนี้อยู่ติดกันนะครับ SPP Hybrid คลองขลุงอันนี้ก็ไม่น่าจะทันนะครับคงต้องเป็นปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าไล่เรียงอย่างเงี้ยก็คือโรงไฟฟ้าถ้าเฉพาะที่ก่อสร้างเองปีนี้ก็น่าจะมี VSPP คลองขลุงที่มีโอกาส COD ได้นะครับแล้วก็ถ้านอกจากนี้ก็อาจจะเป็นพวก Solar Rooftop ถ้าเราไปสามารถได้โครงการมาเพิ่มนะครับเพราะพวกนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่เป็นลักษณะของ private PPA นะครับส่วนที่จะเป็น COD ได้เพิ่มจริงๆในปีนี้เนี่ยโอกาสก็คือจะเป็นเรื่องของ M&A ละการไปซื้อโรงไฟฟ้าที่เขา COD อยู่แล้วแล้วเราเอามาปรับปรุงอะไรพวกนี้นะครับ
นั่น
อีกคำถามหนึ่งก็คือบอกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดประเภทอื่นมีโอกาสไหมต้องบอกว่าเราไม่ได้ปิดโอกาสแล้วที่ผ่านมาเราดูหมดทุกประเภทเพื่อเรียนให้ทราบก็คือไม่ว่าจะเป็นแดดเป็นลมเป็นน้ำเป็น geothermal อันนี้พวกนี้เราดูหมดนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เรียนย้ำหลายคนว่าก็ต้องดูอย่างรอบคอบนะครับดูแล้วก็ return ที่เหมาะสมเพราะหลายครั้งพออย่างโซล่าอย่าง wind นะครับถ้าเราไปดูประวัติที่เขาซื้อขายกันเนี่ย พอมันเป็นโครงการที่ COD แล้วเนี่ยโอ้โหมัน return มันต่ำมากนะครับเพราะว่าเขาแข่งขันเพราะมันเหมือนกับว่าคนซื้อก็ไม่ได้ห่วงว่ามันจะเดิน operate ยากถูกไหมครับ ตราบใดที่มีแดดมีพระอาทิตย์ขึ้นตราบใดที่มีลมพัดเครื่องมันก็ทำงานนะครับเพราะพวกนี้เขาก็จะรู้สึกว่าความเสี่ยงมันต่ำก็เลยแข่งขันกันที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัวพวกนี้ถ้าเราจะทำเราก็คงมองไปที่พวก Green Field มากกว่า Return มันจะสูงกว่าที่มันเป็นโครงการที่ COD แล้วสำหรับโซล่ากับ wind นะครับ แต่ประเภทอื่นๆเราเปิดกว้างหมดนะครับ
ครับในเชิงของ M&A ครับผมขอถามเชิงสรุปนิดนึงว่า เราต้องตั้งหลักการหรือว่า IRR ประมาณสักเท่าไหร่ไหมฮะ EIRR อย่างเงี้ยครับครับ
<laughs> ก็ ถ้าบอกไปเดี๋ยวกลายเป็นคู่แข่งก็ทราบต้นทุน
ไม่สิเราทำต้นทุนไงเราต้องการแค่ผลตอบแทนไงเราทำต้นทุนสู้เขาได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ ไม่คืออย่างนี้คือผมเรียนอย่างนี้คือถ้าเป็นอย่างกรณีถ้าเป็นโรงไฟฟ้าอย่างที่เราทำเองนะครับเป็น Greenfield แน่นอนวันนี้เรามอง Project IRR ต้อง2 digit นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นถ้า2 digit ปุ๊บ Equity IRR มันก็ต้องมากกว่านั้นเยอะนะครับแต่ถ้าเราไปดูในตลาดเนี่ยผมอย่างที่ผมเรียนว่าถ้าเป็นการซื้อขายโซล่าซื้อขาย wind ที่ COD แล้วเนี่ยผมเห็นตัวเลข Equity IRR นะครับมันเป็น single digit ไม่ใช่ Project IRR ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราก็ยังไม่ลงไปแข่งขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเรายังมีโครงการที่มันได้ Equity IRR สูงกว่านั้นเยอะนะครับ
กลับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เรียนว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับโอกาสเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราขยายจนรู้สึกว่าเฮ้ยโครงการที่ return มัน สูงๆเนี่ยมันเริ่มหายากนะครับโครงการที่ return ต่ำมันก็ต้องค่อยๆมาเติมเหมือนกันนะครับแต่ต่ำในที่นี้ก็คือต้องคุ้มกับต้นทุนเงินทุนเราอยู่ดีนะครับ
กลับ
ครับ
นะฮะคุณจิมมีอะไรเสริมไหมฮะ 10 นาฬิกาแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
ได้วันนี้ชัดเจนนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับคุณธนชัยครับ
ครับยินดีครับสวัสดีนะครับทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ